จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจ เต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
มาได้เวลาเจอกันสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้จะเป็นพอดแคสต์ในเรื่องที่เชื่อว่าหลายๆคนคงจะต้องเคยสัมผัสสักครั้งในชีวิต เวลาเปลี่ยนไปอะไรอะไรก็ต้องเปลี่ยนตาม
อืม
ไม่ว่าจะเขาเปลี่ยนหรือเราเปลี่ยนก็ตามทีนะคะ
ค่ะก็ต้องยอมรับความจริงก่อนนะพี่อ้อยว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคนเรา
ค่ะ
มันเปลี่ยนไปตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นวัตถุหรือแบบชีวิตจิตใจของคนเราเขาบอกสมมติเราเห็นก้อนหินใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วเราบอกมันไม่เปลี่ยนมันใหญ่โตแข็งแรงมากเอาจริงๆมันก็กร่อนแต่เรามองไม่เห็นต่างหาก
ใช่ อืม ค่ะ ใช่ ใช่ใช่
ค่ะเช่นเดียวกันกับจิตใจของคน
ค่ะ
ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เปลี่ยนจากที่แย่เป็นดีขึ้นก็มี เปลี่ยนที่ดีจากแย่ลงก็มาก
ใช่ใช่ ค่ะ
นะคะ
ความเปลี่ยนไม่ได้แย่เสมอไปค่ะ
ค่ะ
วันนี้มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของความเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนไปเยอะมากที่ฝากเอาไว้ในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวแฟนเพจนะคะ เอามาตอบกันตรงนี้นะ
ค่ะ
น้องกลอยค่ะ หนูรู้สึกว่าช่วงนี้หนูไม่ค่อยมีความสุขเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เราคบกันมาสิบห้าปีแล้ว เราไม่ค่อยทะเลาะกัน แต่มาช่วงนี้รู้สึกเหมือนคุยกันไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยอยากคุยกันเลย ไม่รู้หนูรู้สึกคนเดียวหรือเปล่า ควรทำยังไงดีคะ
โอ้เป็นช่วงเวลาที่อันตรายอยู่นะคะ
อืม ค่ะ
เวลาที่คนเรารู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งพี่ว่าดีกว่าไม่รู้สึกอะ
ค่ะ
คือเอาโกรธโกรธโกรธทะเลาะกันทะเลาะกัน
อืม
หรือแบบเออด่ากันแล้วเสียใจร้องไห้หรืออะไรเงี้ย คือมันยังมีความรู้สึก
ค่ะ
คำว่ามีความรู้สึกแปลว่ายังแคร์กัน
ค่ะ
เขายังมีผลต่อจิตใจเรา เรายังมีผลต่อจิตใจเขา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าแบบอืมก็เฉยๆค่ะพี่
อืม
ก็ไม่ค่อยทะเลาะกันนะคะ ก็เออเออแต่มันดูแบบเหมือนมันเบื่อเบื่อเซ็งๆไปหมด
ค่ะ อืม
ไม่ค่อยอยากคุยกันน่ะ คุยกันทีไรก็ก็ไม่เห็นสนุกเลย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ อันนี้สัญญาณอันตรายเริ่มดังแล้วค่ะพี่อ้อย ทำไงดี
ใช่ ความสงบมันไม่ใช่จุดจบของปัญหาเสมอไป ที่น่าตกใจคือคบมา สิบห้า ปีไม่เคยทะเลาะกันเลย เป็นเรื่องแปลก
อืม
คือไม่ได้บอกว่าต้อง ต้องลุกขึ้นมาหาเรื่องทะเลาะกันนะคะแต่มันเหมือนกับว่าเรากำลังกดทับความแตกต่างอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ค่ะ
หลายครั้งการทะเลาะไม่ได้แปลว่ามันจะต้องแบบว่า อุ๊ย เสียงดังกันไป เสียงดังกันมา จนกระทั่งจะต้องแบบเป็นหายนะแห่งความสัมพันธ์นะคะ แต่เพียงแต่ว่าเราได้เปิดเผยความรู้สึกจริงๆของเราบ้างหรือเปล่า บางคนหลีกเลี่ยงการปะทะซะจนเป็นความชินชิน
อืมเอาจริงๆเขาบอกการทะเลาะกันนะคะ มันเป็นการเปิดโอกาสให้
ค่ะ อืม
ได้แสดงความรู้สึกนึกคิดของเรา คือบางทีคนเราเวลาอยู่เฉยๆนะไม่ค่อยเปิดเผยออกมา
ค่ะ ใช่ ใช่
แต่พอพอโกรธพอโมโห บางทีมันหลุดอะไรออกมาซึ่งไอ้นั่นแหละมันคือไอ้ข้างในที่เรากดทับเอาไว้
มาแสดงออก
แล้วพอได้ได้รู้ว่าอ้าวบางคนบอกเขาคิดอย่างนี้เหรอ
ใช่
ไม่เห็นเคยรู้มาก่อนเลย หรือว่าแบบเออจริงๆแล้วบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราคิดอย่างนี้อยู่แต่เรามาระเบิดเอาอีตอนโมโหนี่เอง
จริงจริง ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าน้องบอกว่าไม่รู้ว่าเรารู้สึกคนเดียวหรือเปล่า สิ่งหนึ่งที่ต้องทำคือถามค่ะ
ค่ะ
เปิดใจคุยกันดีๆ สิบห้า ปีที่ผ่านมาถึงวันนี้ มีอะไรที่เป็นความสุข อะไรที่เป็นความทุกข์ มีอะไรอยากให้เราปรับบ้าง ทำไมถึงต้องบอกว่า เฮ้ย ต้องแบบมีอะไรให้เราปรับ ก็หนูรู้สึกว่าหนูดีแล้วนี่คะ บางทีมันเป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้พูดค่ะ
ค่ะ
มีหลายๆครั้งที่เรามักจะฟังเพื่อการอธิบาย แต่ไม่ได้ฟังเพื่อการเรียนรู้ความรู้สึกของอีกฝ่าย เพราะฉะนั้นเปิดใจคุยเลย ตอนนี้เป็นอะไรบ้าง มียัง มีอะไรยังไงอยากให้ฉันปรับปรุงตรงไหนไหม แล้วก็พูดในมุมของเรา และค่อยๆคุยไปถึงว่ารู้สึกไหมว่าหลังๆเหมือนเรามีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆ เราอยากจะทำให้ความรู้สึกเก่าๆมันกลับมา เราไม่อยากให้เรามีแต่ความสุขโดยที่อีกฝ่ายทุกข์แบบที่เราไม่เคยรู้ตัว ลองเปิดใจคุยกันน่าจะเป็นวิถีทางหนึ่งนะ
ค่ะ สิบห้า ปีเหมือนนานนะคะแต่จริงๆคนที่เขาอยู่กันได้แบบ
ค่ะ
ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีก็มีนะ
ค่ะ
มันอย่าเพิ่งไปคิดว่าแบบ
ใช่
โอ้ยอยู่กันมา สิบห้า ปีมันนานแล้ว ความสัมพันธ์มันสามารถจะแบบยืนยาวไปกว่านี้ได้อีกเยอะอีกยาวไกลเลย
อืม
ขอเพียงแต่ว่าเราสองคนยังรักกันมากพอ
ค่ะ
ที่จะคุยกันแล้วก็หันหน้าเข้าหากันหรือเปล่า
ค่ะ
บางทีไม่รู้สิ สิบห้า ปีบางคนเหมือนสตาร์ทเซตศูนย์ใหม่อะพี่อ้อย
<chuckles> จริง
มาเริ่มต้นเหมือนเจอกันใหม่ก็ได้นะคะ จีบกันใหม่ก็ได้ หรือทำความเข้าใจกันใหม่ก็ได้
ใช่
มันก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์มันต่อเนื่องยาวไปได้มากกว่าที่จะปล่อยให้มันแบบเหมือนต้นไม้อะเหี่ยวเหี่ยวเฉาเฉาเฉาไปเรื่อยๆแล้วก็แห้งตายไปในที่สุด
อืม ค่ะ
รดน้ำค่ะ รดน้ำพรวนดินพรวนดิน เอ็กซ์ไซส์ ต้องลุกขึ้น เอ็กซ์ไซส์ ความสัมพันธ์
ค่ะ นะคะ รู้จักกันนานอาจจะเหมือนไม่รู้จักกันดีถ้าเราไม่เคยเปิดใจคุยกันถึงความขัดแย้งบางเรื่อง
อืม
และปล่อยให้มันผ่านไปตามเวลานะคะ
ค่ะ
ลองดู ลองดู
อันนี้ของน้อง น้องชริงค่ะแหมชื่อ
โหชื่อดูวิ้งมากวิ้ง น้องชริง <chuckles>
ค่ะ แฟนไม่สนใจเหมือนตอนแรกที่อยากได้เรามาเลยค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าแอบชอบเรามาเกือบสองปี แต่พอได้เรามาแล้วเนี่ยได้มาใช้ชีวิตคู่กัน เขาก็กลับเปลี่ยนไป หนูอยากรู้ว่าหนูต้องวางตัวแบบไหนถึงจะอยู่แบบมีความสุขได้
เห็นไหม อันนี้คือประโยคนึงที่เราพูดเสมอว่าอะไรก็ตามที่ยังไม่ได้มามักสูงค่าเกินจริง
อืม
แอบชอบมาตั้งสองปีนะ แต่พอได้อยู่ด้วยกันปั๊บ เฮ้ย ทำไมมันไม่สุขเท่าที่คิด หรือจริงๆแล้วเราอาจจะคาดหวังการมีความสุขมากจนผิดธรรมชาติก็ได้นะคะ
ค่ะ
ในที่สุดคนสองคนมีความแตกต่างกันทุกคนแหละ เมื่อมาอยู่ด้วยกัน คำเดียวที่เราต้องใช้คือรักมากพอ จะค่อยๆผสานความแตกต่างที่ว่านี้ไหม แตกต่างกันก็ได้นะ แต่แตกต่างกันแล้วไม่รู้สึกว่าคนที่ต่างจากเราเป็นสิ่งผิดอะค่ะ ก่อนที่หนูจะรู้ว่าเราวางตัวแบบไหน ต้องถามตัวเองก่อนว่าเรามีทัศนคติกับเรื่องนี้ยังไง ไม่ได้แปลว่าพอแบบโหยดูดิ แอบชอบเรามาเกือบสองปี พอคบแล้วเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ เราเลือกเขาและเขาเลือกเรา ก็จำเป็นจะต้องเลือกปรับและเปลี่ยนในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้คนสองคนมีความสุขได้บ้างตามความสมควรนะ
หรือบางทีที่บอกว่าเขาเปลี่ยนไป
ค่ะ
เอาจริงๆนะบางทีเขาไม่ได้เปลี่ยนหรอกค่ะ เขายังเป็นเหมือนเดิมแหละ
ค่ะ
แต่ว่ามันอาจจะเป็นมุมด้านที่เราไม่เคยมองเห็น
อืม
คือก่อนหน้านั้นเราพูดกันอยู่เสมอว่าเวลาคนเราอะค่ะ เรามักจะหันมุมที่ดี
ค่ะ
ที่สุดให้เห็นกันก่อนเสมอ เจอกันใหม่ๆ รักกันใหม่ๆ คบกันใหม่ๆ อะไรก็ดูดีไปหมด
ใช่
แต่พออยู่ไปอยู่ไปทุกคนจะพูดประโยคนี้ พี่ทำไมเขาเปลี่ยนไป ทำไมเขาเปลี่ยนไป บางทีเขาไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เขายังเป็นเหมือนเดิมแหละ
ค่ะ
เพียงแต่มันมีแง่มุมบางมุมที่เรายังมองเห็นเขาไม่ทั่วถึงอะ
อืม
แล้วบางทีเราก็ตัดสินใจเลือกเขาไปแล้ว
ค่ะ
โดยที่ยังมองไม่ครบก็มี แต่ในเมื่อตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันแล้ว อย่างที่พี่อ้อยว่าค่ะ บางทีมันก็ต้องรู้สึกว่า เอ้ย ในที่สุดแล้วอะ มีอะไรบ้างที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนแก้ไข
อืม
เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนวิธีคิด แล้วก็เดินมาเจอกันตรงกลางคนละครึ่งทาง คงจะไม่มีใครผูกขาดว่าเธอจะต้องเป็นคนเปลี่ยน
ค่ะ
หรือฉันจะต้องเป็นคนเปลี่ยนนะ
อืม
บางทีต้องเปลี่ยนทั้งสองคนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นการวางตัวของหนูคนเดียวช่วยไม่ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
เพราะในเรื่องความสัมพันธ์ปรับตัวต้องปรับทั้งคู่เวลาแก้ไขต้องแก้ทั้งคู่
ใช่ ตั้ง <unintelligible>
ถ้าคือเราจะเป็นคนที่แบบว่าหนูต้องวางตัวแบบไหนแล้วหนูก็วางไปตามที่เขาต้องการไปเรื่อยๆ ในที่สุดแล้วก็ไม่มีใครมีความสุขจริงนะคะความสุขที่แท้จริงต้องเกิดจากการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแบบเป็นธรรมชาติ
ใช่ ค่ะ
ที่มีความพอดีซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ว่ามีใครคนใดคนหนึ่งที่ปรับเปลี่ยนตัวเองจนผิดธรรมชาติเกินไป
ค่ะ การสื่อสารยังใช้ได้เสมอนะคะสื่อสารซิคุยกันและฟังกันค่ะ
ค่ะ
ว่าอะไรจะทำให้คนทั้งคู่มีความสุขกับการอยู่ด้วยกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ
อืม น้องลังสียาค่ะ บอกว่าตั้งแต่หนูท้อง
ค่ะ
สามีก็เปลี่ยนไป
อืม
คือตอนที่ยังไม่มีน้องสามีเป็นคนโอเคมาก พอมีน้องปุ๊บเขาก็ไม่ใส่ใจไม่รับผิดชอบ ปล่อยทิ้งหนูให้อยู่เลี้ยงลูกคนเดียว
ค่ะ
หนูเหมือนเจอทางตันไม่มีที่พึ่งเลย
อืม แปลกเนาะทำไมการมีลูกถึงเปลี่ยนเขาได้นะ
อืม
หรือจริงๆแล้ว พอเรามีลูกปั๊บ อันนี้ อันนี้เรามองมุมเราก่อน อย่าเพิ่งมองแต่เขาเปลี่ยนอย่างเดียว น้องสนใจแต่ลูกจนกระทั่งลืมมองเขาด้วยหรือเปล่า อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
คือพอดีว่าน้องบอกว่าพอมีน้องปุ๊บนะคะ เขาก็ไม่ใส่ใจไม่รับผิดชอบเลยอะค่ะ เออ นั่นน่ะสิ คือเรามองเห็นแต่เขาไง แต่เรามองในมุมเราก่อน ถ้าบังเอิญน้องบอกว่าไม่นะคะพี่ หนูก็ยังเป็นภรรยาที่ดี แม้ว่าจะพ่วงภาระอีกอันนึงคือการเป็นแม่ที่ดีด้วย อ่ะ คราวนี้ต้องมาดู ไอ้การไม่รับผิดชอบของเขาเนี่ยคืออะไร คือบางทีนะผู้ชายบางคนก็ปรับตัวกับการมีลูกไม่ค่อยได้เหมือนกันนะคะ จากปกตินอน นอนแล้วแบบ เออ มีความสุขนอนหลับตื่นเช้า โอ้โห ลูกตื่นทุกสองชั่วโมง จะต้องมีภาระความเครียด
อืม
มีความกดดัน
ค่ะ
ถึงได้บอกว่าเวลาลูกเกิดก็กำเนิดพ่อแม่นะคะ คือพ่อแม่บางคนแบบ โอ๊ยตายละ ทำไมเรารับภาระยังไงเนี่ย จะกดดันแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน คือมันต้องปรับไปพร้อมๆกันเหมือนกันนะ บางทีมันอาจจะยังไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เพียงแต่แค่อยู่ในภาวะความกดดันของทั้งคู่หรือเปล่า อันนี้มองอีกมุมนึงก่อน คราวนี้อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองเจอทางตันและไม่มีที่พึ่งค่ะ บางทีเรื่องแบบนี้ยังต้องจับมือและร่วมมือกัน เธอช่วยอุ้มลูกตอนนี้แป๊บหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวฉันขออ่ะไปปั๊มนมก่อนนะ ช่วยนิดนึงเนาะ คือพยายามค่อยๆปรับก่อน แต่ทั้งหมดกว่าจะปรับสิ่งนี้ได้ เราต้องค่อนข้างปรับทัศนคติก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นอากัปกิริยาที่เราแสดงออกต่อกันนะคะ
ค่ะ หรือบางทีแบบ เฮ้ย ช่วยฝากอุ้มลูกแป๊บหนึ่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ความน่ารักของลูกอาจจะผูกหัวใจของเขา
ค่ะ
ให้ ให้หันมาสนใจลูกมากขึ้นก็ได้ แต่ในที่สุดแล้วนะคะ สมมุติว่าเลวร้ายที่สุดเลย น้องถูกทิ้งให้เลี้ยงลูกคนเดียว
อืม ค่ะ
อย่าคิดว่านั่นคือทางตัน แม่ทุกคนสามารถเลี้ยงลูกด้วยมือของตัวเองได้ในที่สุด
อืม
ถ้าแม้ว่าพ่อไม่ใส่ใจหรือไม่สนใจหรือทอดทิ้งหรือไม่เลี้ยงดู
ค่ะ
ไม่ใช่ทางตันค่ะ แต่มันเป็นทางที่เปิดโอกาสให้น้องได้แสดงออกถึงความสามารถของความเป็นแม่คนต่างหาก
อืม
ซึ่งอันนี้มันเป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่ของ
คนเป็นแม่ใช่
มนุษยชาติเลยทีเดียวนะ
ค่ะ
ถ้าน้องทำได้นี่มันเป็นความยิ่งใหญ่มากๆ และพี่เชื่อว่าแม่ทุกคนทำได้เพราะฉะนั้นบางทีอะค่ะ
ค่ะ
การที่เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย สามีต้องมาเป็นที่พึ่งของฉันสิ ต้องทำอย่างนี้สิ ต้องทำอย่างนั้นสิ ก็จะเหนื่อยไปอีกแบบกับความคาดหวังเนาะแต่ถ้าในที่สุดแล้วเรามั่นใจค่ะว่าถ้าสามีช่วยก็ดีนะคะ
ค่ะ
เพราะว่านี่คือครอบครัวไง ความอบอุ่นในครอบครัวจำเป็นต้องมี
อืม
แต่ถ้าบังเอิญเขาไม่ช่วยด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ เราต้องเป็นที่พึ่งของลูกให้ได้
ค่ะ
พ่อไม่กอดลูกอ่ะ แม่ก็ต้องกอดลูกให้แน่นๆอ่ะ ต้องรักลูกให้มากๆ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ทางตัน อย่าเพิ่งเข้าใจผิดตรงนั้นนะคะ
และ สิ่งเดียวค่ะ เรายังเป็นทีมเดียวกัน เพราะว่าเวลาที่น้องคิดแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
น้องจะเริ่มผลักอีกคนหนึ่งให้ไปเป็นศัตรู
อืม
ดูสิ เขาปล่อยให้หนูเลี้ยงลูกคนเดียว แค่ทัศนคติแค่เนี้ย วิธีการปฏิบัติหรือแม้ แม้กระทั่งวิธีการพูดจากับเขา
ค่ะ
ก็จะเป็นอีกแบบแล้วนะคะ ถ้าเป็นทีมเดียวกัน มันคือการช่วยกัน เพราะตอนนี้ต่างฝ่ายต่างกำลังปรับตัวกับการต้อนรับสมาชิกใหม่ในบ้านนะคะ
ค่ะแต่ที่สำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งคืออันนี้ฝากเผื่อไปถึงอีกหลายๆคนที่ฟังอยู่นะคะ
ค่ะ
การมีลูกต้องพร้อมเนาะ ต้องพร้อมทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
พี่ก็ไม่แน่ใจอันนี้น้องไม่ได้เล่ารายละเอียดมา แต่ว่าเท่าที่พี่เจอก็มีคุณพ่อคุณแม่เยอะในยุคสมัยใหม่นี้ที่มีความสัมพันธ์กันรวดเร็วก่อนเวลาอันควรบ้าง
ค่ะ ใช่
แล้วก็ตั้งครรภ์ก่อนเวลาอันควรบ้าง เพราะฉะนั้นการเป็นพ่อเป็นแม่คนต้องมีความพร้อมพี่ยืนยัน
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นพอเวลาพ่อแม่ไม่พร้อมมีลูกออกมาเนี่ย มันก็จะมีปัญหาอื่นๆๆๆๆต่อไปอีกมากมายในอนาคต อย่ามองว่าการท้องการมีลูกมันเป็นแค่เรื่องเล่นสนุกตุ๊กตาเฉยๆ
<chuckles> เอามาอุ้มเล่น
ชีวิตคนโอ้ชีวิตคนทั้งชีวิตที่เราต้องรับผิดชอบอะค่ะ
ๆ <chuckles>
งั้นการเป็นคุณพ่อคุณแม่นั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องเตรียมความพร้อมสำหรับที่จะต้องมีความรับผิดชอบในชีวิตมนุษย์อีกหนึ่งคนด้วย ถ้าใครยังไม่พร้อมไม่เป็นไร
ค่ะ
อย่าเพิ่งมี
อืม
เนาะ อย่าเพิ่งรีบร้อนมีนะคะ
ค่ะ
สมัยนี้วิทยาศาสตร์ป้องกันได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
ค่ะ นะคะ
อืม
ดูความเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งที่ส่งเข้ามา
ค่ะ
น้องเป็นหญิงรักหญิงค่ะ หนูรักผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
เราคุยกันได้หนึ่งเดือน แต่ระหว่างที่คุยกันหนูทำงานที่กรุงเทพ เขาอยู่ต่างจังหวัด เราตกลงกันว่าจะมาอยู่ด้วยกัน หนูก็เลยลาออกจากงานค่ะ ทิ้งทุกอย่างเพื่อไปอยู่ด้วยกันกับเขา พอมาอยู่ด้วยกันแค่วันเดียว ฮะ วันเดียวเองนะเขาแชทมาบอกเราว่าเขาไม่ได้รักเรา
อืม
เขาไม่อินกับความรัก เขาอยากมีอิสระ หนูควรทำยังไงต่อดีคะ มืดแปดด้านเลยตอนนี้ โอ้โห
ก็คุยกันมาแค่หนึ่งเดือนเองอะ
ใช่ ทุกอย่างใช้เวลาสั้นเกินนะคะ
ค่ะ
นะคะ คุยกันได้หนึ่งเดือน หนูรู้แล้วหรือว่าเราคือคนที่รักกันมากพอจริงๆแต่น้องดันแบบทิ้งทุกสิ่งอะ
อืม ลาออกจากงานน้องขา
โอ้โห
อันนี้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ในชีวิตน้องไม่ควรอย่างยิ่งเลย
ใช่ ในวันนี้ด้วยนะคะ ในวันนี้ที่โควิดมันทำให้ชีวิตหลายๆคนเปลี่ยนไปอะ
ค่ะ อืม
ทิ้งทุกอย่างไปอยู่กับเขาแล้วน้องดูสิ คบกันได้หนึ่งเดือน ไปอยู่เขาวันเดียว เขาบอกแล้วนะว่าไม่ได้รักเรา
แล้วทำยังไงล่ะทีนี้
<chuckles> คำว่ารักเหมือนมันพูดง่ายนะคะบางคนก็เลยพูดไปแบบไม่ได้รู้สึก
อืม
เขาพูดว่าเขาไม่อินกับความรักเลย อยากมีอิสระ หนูต้องทำยังไงต่อ หนูต้องกลับมาตั้งสติ แล้วใช้ชีวิตของตัวเองต่อให้ได้ เพราะอย่างที่บอกค่ะ ทุกอย่างเริ่มต้นเร็วเกิน
ค่ะ
เวลา เวลามันจะเป็นตัวบอกอะไรต่อมีอะไรได้อีกตั้งหลายอย่าง
ความสัมพันธ์ของน้องมันยังฉาบฉวยมากอะ คุยกันเดือนเดียวเอง
ใช่ใช่
น้องเอาอะไรมาคิดว่า
ค่ะ
มันจะมั่นคงปลอดภัยได้ คนเขาคบเขาอยู่กันมาเป็นหลาย ๆปีก็ยังมีปัญหาเลย
จริง ค่ะ
และที่สำคัญที่พี่เตือนเสมอค่ะ อย่าทิ้งงานเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะมีแฟนร่ำรวยแฟนดีขนาดไหน
อืม
แฟนบอกอยู่บ้านเธอ
ค่ะ
เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงเธอเอง ทุกอย่างมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ
ค่ะ ถึงได้บอก
เราต้องพึ่งตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเองให้ได้
ใช่
ยืนให้ได้ด้วยสองขาของตัวเองค่ะ
ถึงตอนนี้ไม่รู้สิอยู่ตรงนั้นน่ะ มันก็ยิ่งไร้ค่านะ
อืม
กลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก่อน
ค่ะ
นะคะ เมื่อน้องใช้เวลาสั้นไปในการเริ่มต้นความรัก คราวนี้เยียวยาใจน้องจะได้รู้เลยว่าเวลาต้องใช้ขนาดไหนถึงจะกลับมาเยียวยาหัวใจได้
อืม ไม่รู้เหมือนกันการลาออกจากงานน่ะ ที่ทำงานเขาต้องการเราขนาดไหนเนาะ
ค่ะ
อาจจะแบบมีบางคนนะคะที่แบบ
ค่ะ
ไปต่อไม่ไหวก็กลับไปหาหัวหน้างาน
กลับมา
แล้วไปสารภาพผิด แล้วก็ขอทำงานต่อก็มี พี่ไม่รู้ว่าน้องอยู่ในสถานการณ์ไหน แต่ว่า
ค่ะ
เอางานไว้ก่อนค่ะ จริง
เพราะตอนนี้ทุกอย่างมันก็ดูสั้นอยู่ สั้นหมดทุกอย่างเลยอะไม่แน่เหมือนกับว่าน้องลาออกจากงาน
ๆอืม
ได้แค่แป๊บเดียว ไปอยู่กับเขา เขาเทละละวันเดียว
ค่ะ
ไม่แน่นะคะ ที่ทำงานอาจจะยังมีแรงเฉื่อยบางอย่างที่รู้สึกว่ายังหาคนมาแทนไม่ทันก็ได้นะ
อืม ค่ะ
นะคะ ลองดู และหลายๆคนที่ฟังอยู่นะคะ เวลามันเป็นคำที่มันมีทั้งความยากและความง่าย คือบางทีมันพูดไปว่าโอ้พี่เวลาช่วยเหรอ แล้วนานขนาดไหนล่ะ ไอ้ตรงนานขนาดไหนเนี่ยไม่รู้ แต่เวลามันจะทำให้หลายๆอย่างชัดเจนขึ้น เช่น ชัดเจนในความรู้สึกของเราด้วย ว่าชอบเขาจริงหรือเปล่า และชัดเจนในความรู้สึกของอีกคนด้วยว่า เฮ้ยตกลงจริงจัง จริงใจ หรือแค่เล่นๆ มันดูได้จริงๆจากเวลา
ค่ะ พี่พูดเสมอแหละว่า คนที่เจอกันแป๊บหนึ่งแล้วแบบความสัมพันธ์ยั่งยืนมีไหมก็มีนะคะ แต่เขาโชคดีอะค่ะ
ค่ะ
เหมือนซื้อลอตเตอรี่แล้วเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอะ
<chuckles>
ใช่เปล่า แต่รางวัลที่หนึ่งมันมี
ใช่
มันอาจจะมีแบบไม่ได้เยอะอะ มันมีน้อยมาก
ค่ะ
บนโลกใบนี้มีคนที่แบบว่าซื้อรางวัลพลาดมากมาย ลอตเตอรี่ซื้อแล้วไม่ถูกเยอะแยะเลย
ใช่
เราอาจจะไม่ได้เป็นคนโชคดีขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้เวลาเพื่อ มันอาจจะไม่ได้เป็นเครื่องการันตีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะค่ะ แต่มันก็ยังดีกว่าที่จะแบบรีบร้อนจนเกินไปแบบนี้เนาะ
ค่ะ อืม
น้องแสงนะคะ น้องแสงบอกว่าหนูเป็นแฟนคลับจากสปป.ลาว
ค่ะ อ๋อ
สบายดีเจ้า
<chuckles> สปป.ลาวฟังเราอยู่เยอะนะคะเยอะมาก
ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องสาวหนู
ค่ะ
น้อง น้องหนูอยู่ม.สี่ มีแฟนเป็นรุ่นพี่ม.หก ก็ดูรักกันดี
ค่ะ
ทางพ่อแม่น้องและแฟนรู้จักกัน ต่างฝ่ายต่างรัก และยอมรับได้ที่ลูกๆคบกัน แต่ช่วงหลังน้องสาวบอกเบื่อแฟน อยู่ด้วยไม่สนุก ไม่อยากคุย อยากเลิก ตรงกันข้ามอีกฝ่ายเขารักน้องเรามาก พอแม่รู้ก็เริ่มทะเลาะกับน้องสาว เพราะเขาอยากให้คบกันต่อ น้องก็เลยมาปรึกษาหนูบอกว่าเบื่อแฟนเบื่อแม่
อืม อ้าว <chuckles>
แม่ยิ่งต่อว่ายิ่งอยากเลิก
ค่ะ
หนูเลยอยากปรึกษาพี่ๆค่ะว่าทำยังไงทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิม
อืม น้องต้องเลิกคิดไปเลยค่ะว่าทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิม เพราะตอนนี้ความรักเคลื่อนตัวไป
อืม
และอย่างที่บอกค่ะ
ค่ะ
ต่อให้เราเห็นด้วยกับความรักของน้องมัธยมขนาดไหนก็ตาม แต่น้องก็ยังมีอะไรอีกตั้งหลายๆอย่างที่ทำให้เขาต้องเรียนรู้ ความตื่นเต้นที่เกิดขึ้นในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ คือบางคนนะคะ อาจจะมีก็ได้นะที่รักกันตั้งแต่ม.ต้นม.ปลาย แล้วอยู่กันแบบว่า โอ้โห ชั่วลูกชั่วหลานอ่ะ แต่บางคนความตื่นเต้นณช่วงเปลี่ยนวัย ก็มีความรู้สึกฮะเหมือนน้องเขาเป็นนะคะ สนุกน้อยลง
อืม
แล้วบางทีมันไม่มีเหตุผลอะไรด้วยนะคะนอกจากมันเบื่อใช่ค่ะ
เป็นเรื่องปกตินะจริง ๆ ค่ะ
คือมันเบื่อไง ก็ไม่อยากคุยอยากเลิก เพียงแต่ว่าตอนนี้สิ่งเดียวที่ทำได้คือต้องอาจจะต้องสื่อสารกับคุณแม่สักนิดค่ะน้องแสง บอกแม่ก่อนว่าแม่ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นอะไรเลย เพราะในที่สุดแล้วอะต่างคนต่างเรียนรู้ ไปบังคับให้เขารักกัน บังคับให้เขาคบต่อ ถ้าเขาไม่อยากคบต่อ เดี๋ยวก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เจ็บกว่า ซึ่งบางทีอาจจะไม่ใช่น้องเราอะแม่ แต่มันอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะ ให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติดีไหม คือแม่อาจจะชอบผู้ชายคนนั้นมากก็ได้นะแต่เพียงแต่แค่คนที่เขาจะเลือกกัน
อือฮึค่ะ
ต้องให้เขาเป็นคนเลือกค่ะ ไม่ใช่เป็นคนอื่นเลือกให้ คุยกับแม่ก่อน สื่อสารกับแม่ก่อน แล้วค่อยสื่อสารกับน้องก็ได้นะคะว่าอ่ะอาน่าเดี๋ยวก็อยากจะเลิกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ก็ลองให้ถึงที่สุดก่อนดีไหม ตอนนี้ก็ลองคบๆดูก่อน ไม่ต้องเป็นแฟนก็ได้ เป็นเพื่อนสนิทก็ได้ แต่ไม่เห็นจำเป็นต้องไปประกาศบอกใครว่าเลิกกันแล้วเลย และดูสิว่าไม่แน่นะ พอเราเป็นแบบเนี้ย น้องอาจจะเบื่อเขาน้อยลง และรู้สึกว่าเขาก็อาจจะเป็นเพื่อนที่ดีก็ได้ในอนาคต เพราะในวันนี้ไอ้คำว่าแฟนน่ะเหรอ มสี่ยังไม่ได้รีบแต่งงานวันนี้ซะหน่อย
อืมค่ะใช่ ค่ะ
นะคะ ค่อย
และสุดท้ายแล้วชีวิตใครก็ชีวิตใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้อง
ๆค่ะ
ม. สี่ หรือน้องเรียนจบทำงานแล้วก็ตาม เขาก็ต้องมีสิทธิ์ในการเลือกชีวิตของตัวเองอยู่ดีแหละ
ใช
คน่ที่จะเป็นคู่ของเขาคือคนที่อยู่กับเขาไปตลอดเขาไม่ได้อยู่กับคุณแม่หรือไม่ได้อยู่กับเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะไปถึงขั้นแบบไปจัดการหรือไปเลือกแทนก็คงจะไม่ได้
ค่ะ
ยังไงเขาต้อง เขาต้องเลือกด้วยตัวเขาเองอะค่ะ เราจะเป็นคุณแม่หรือเป็นพี่สาวก็ตามอะ พี่ว่าในที่สุดแล้วอะ เราก็ได้เป็นกองเชียร์เนาะ เป็นกองหลัง
อืม
นะคะ คอยสนับสนุน คอยดูแล คอยเป็นที่ปรึกษาให้กำลังใจ หรือในแง่ของความรัก แต่คิดแทนไม่ได้ เลือกแทนไม่ได้
ใช่ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้วิธีการรุนแรง
ค่ะ
ต่อไปเราจะไม่มีโอกาสรู้อีกเลยว่าน้องสาวจะคบกับใคร
อืม หรือมันยิ่งตรงกันข้ามนะคะ
อา
พอยิ่งไปแบบกดดันมาก ๆ อะ หนึ่ง เขาก็ยิ่งไม่อยากคุยกับเรา
ค่ะ
แล้วเขาก็อาจจะยิ่ง ยิ่งทำ อยากทำไปอีกแบบ ไปคนละทางมากขึ้น
อาจจะประชดก็ได้นะ
ค่ะ
นะคะ อย่าประมาทวัยรุ่น เพราะฉะนั้นเราเคยผ่านวัยรุ่นมาก่อนนะน้องแสงนะ
อืม
เราเป็นพี่เขาแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน้องรู้ว่าการอะลุ่มอล่วย การพูดคุยกันดีๆ การฟังว่าน้องต้องการอะไร อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับวัยนี้
ค่ะ
นะคะ
น้องหวานค่ะ น้องหวานบอกหนูทะเลาะกับแฟนค่ะ มีการปรับความเข้าใจกันแล้ว แต่ความรู้สึกของหนูมันไม่เคลียร์
อืม
เขาก็ยังไม่โอเค รู้สึกไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
มันต้องใช้เวลาหรือหนูควรทำยังไงดีคะ
อืม
ไม่ได้บอกมาว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรนะ
ใช่ค่ะ คือคำว่ายังไม่โอเคเนี่ย บางทีหนูก็ใจร้อนเกินนะ เวลาทะเลาะกันน่ะค่ะ แน่นอนมันเหมือนเป็นบาดแผลที่ต่างคนต่างจ้วงอีกฝ่ายหนึ่ง ต่อให้ปรับความเข้าใจกันแล้ว แผลทุกแผลต้องใช้เวลา นะคะเขายังไม่เคลียร์เราก็ยังไม่เคลียร์บางเรื่องไม่ได้เคลียร์ค่ะอยู่ที่ยอมรับได้หรือเปล่าไอ้ที่บอกว่ามาเคลียร์กันเถอะเคลียร์กันเถอะมีสักกี่เรื่องที่มันเคลียร์ได้จริงๆมีหลายๆครั้งที่ต่างยิ่งเคลียร์เท่าไหร่ยิ่งสร้างบาดแผลที่ใหญ่มากกว่าเดิมก็มีนะคะเมื่อเขายังไม่โอเครู้สึกไม่เหมือนเดิมก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิมใช้เวลาไปเรื่อยๆทั้งใจเขาและใจหนูเองด้วยน้องหวานอืมอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
อืม ค่ะ ยังไม่ต้องรีบโอเคค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวส่งไปดู ก ซีรีส์เกาหลีเลย <chuckles>
<laughs> คือไม่โอเค บ้างก็ได้นะ
It's okay to not be okay ค่ะ
เออ
บางทีไม่โอเคบ้างอาจจะเป็นสิ่งที่โอเคนะคะ <chuckles>
ใช่ค่ะถ้าทุกอย่างโอเคเร็วเกินไปนะน้องจะไม่ได้บทเรียนจากเรื่องนี้เลย
ค่ะ
จริงๆแต่ถ้าน้องรู้สึกไม่โอเคจะได้รู้ว่าเห็นป่ะพอเราปล่อยให้ถึงช่วงเวลาที่ต้องทะเลาะกันเฮ้ยมันบาดเจ็บแล้วมันเจ็บนานน่ะตั้งแต่นี้ควรมีบทเรียนควรมีสติในทุกๆเรื่องที่เราจะปะทะกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
น้องกุ้งค่ะ
ค่ะ
แต่งงานอยู่กินกับสามีมาจะหกปีแล้วเราอายุห่างกันสิบหกปีหนูอายุยี่สิบหกแฟนสี่สิบสองเมื่อก่อนรักกันมากนะคะจนสองปีหลังเนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยนไปทะเลาะกันมากขึ้นดูไม่ใส่ใจเคยจับได้เรื่องการคุยไลน์กับผู้หญิงและมีคนมาเล่าเรื่องมือที่สามอยู่บ่อยๆแต่เราก็ยังไม่ไปไหนทุกวันนี้อาศัยอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่ความรู้สึกเรามันอึดอัดเหลือเกินค่ะทำยังไงดีคะ
อืม อืม เวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าเขาเปลี่ยนหรือเราเปลี่ยนก็ตามทีการที่เขาเริ่มคุยไลน์การที่เขามีข่าวคราวเรื่องของมือที่สามอยู่บ่อยๆน้องบอกเองนะว่าแต่เราก็ยังไม่ไปไหน
อืม
ความอดทนอาจจะไม่ได้แก้ปัญหานี้นะคะแต่การที่เราเปิดใจคุยกันและทำความเข้าใจอาจจะดีกว่านี้หรือเปล่าพูดกันตรงๆเลยค่ะจะแต่งงานมากี่ปีก็ตามอายุห่างกันขนาดไหนก็ตามที
อืม
วันนี้เราจะมาฟังกันในฐานะสามีภรรยา
ค่ะ
รักกันน้อยลงแล้วใช่ไหม อยากเลือกคนอื่นแล้วใช่ไหมมีอะไรที่เรายังสามารถปรับปรุงตัวซึ่งกันและกันได้อีกไหม บางทีการพยายามอดทนแบบที่ไม่ทำความเข้าใจจะเป็นความอึดอัดที่แบบมันหายใจไม่ออกอะค่ะ ไม่แน่นะถ้าวันหนึ่งเราเข้าใจในเหตุผลเราอาจจะอดทนก็ได้นะคะแต่อดทนด้วยความเข้าใจ มันอาจจะเป็นอดทนที่ไม่อึดอัดขนาดนี้ก็ได้นะคะดีกว่าตอนนี้น้องกำลังทำตัวเป็นคนละทีมละ เฮ้ยทำไมเขาทำแบบนี้ไม่เป็นไรหนูก็ยังอยู่บ้านหลังนี้แล้วก็เดินวนไปวนมาเป็นคนไม่รักกันสองคนยืนอยู่ในที่เดียวกัน
อืม
อันนี้มันจะเบียดกันจนอึดอัด
สภาพแบบเนี้ยมันเป็นสภาวะการณ์ที่ยังไงก็อึดอัดน่ะค่ะ
ใช่
คืออย่างน้อยที่สุดการคุยกันก็คุยกันให้เคลียร์ ๆ เนาะ
ค่ะ
เอาจริง ๆ นะพี่อ้อย สมมุติ ต่อให้สมมุติเราบอกว่า "เฮ้ย ทำไมทำแบบนี้" แล้วเขาก็บอกว่า "ก็จะทำแบบนี้ จะทำไมล่ะ" สมมุติ ก็ยังรู้ว่า อ๋อ เขาคิดแบบนี้อยู่ แปลว่าวันเนี้ยเราไม่มีความหมายอะไรกับหัวใจเขา
ค่ะ
เราจะได้ตัดสินใจต่อไปถูกว่าเราต้องทำยังไงแต่การไม่พูดอะไรเลย
อื ม ค่ะ
แล้วอยู่แบบอึดอัด ๆ ไป เดาใจกันไปเดาใจกันมา สุดท้ายมันก็เป็นความอึดอัดแบบนี้แหละ
ใช่ใช่นะคะทุกอย่างเปลี่ยนได้นะคะเราต้องยอมรับวันอย่างหนึ่งว่า
อืม
เลิกรักกับเริ่มรักมันเกิดได้ทุกวัน และไอ้คำว่าความรักเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยมันมีแบบนั้นจริงๆนะ เพียงแค่ของใครดับก่อนกัน บางทีความรักของเรายังตั้งอยู่เลยอะ แต่ความรักของเขาดับไปแล้วอะ
อืม
เฮ้ย ทำยังไงดี
ค่ะ
เมื่อความเศร้าเกิดขึ้น ความเศร้าตั้งอยู่ เดี๋ยวความเศร้าก็ดับไป เช่นเดียวกัน แต่ต้องค่อยๆรับมือรับฟังและแก้ปัญหาด้วยกันนะคะ น้องแตง
เออน้องแตงค่ะ
ค่ะ หนูแต่งงานตอนอายุสิบเก้า
อืม
ผู้ใหญ่เป็นคนแนะนำให้รู้จักกัน
ค่ะ
เจอกันไม่เท่าไหร่ค่ะ เราก็ตกลงแต่งงานกัน
อีกแล้ว
<laughs> เจอกันไม่เท่าไหร่ด้วยนะ
<chuckles>
แต่พออยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ นิสัยแย่ๆ เขาเริ่มออก เขาอารมณ์รุนแรงตบตีเรา โอ้ ทำยังไงดีคะ
ไม่ยอมก่อนค่ะ
อืม
ไม่ได้เนาะ เรื่องตบตีเป็นเรื่องไม่ได้จริง
ค่ะ
ๆ ไม่มีใครมีสิทธิ์ทำร้ายร่างกายใคร
ค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของความสัมพันธ์แบบไหนก็ตาม
อืม
เนาะ ไม่ใช่ว่าแบบว่า อ้าว งั้นแต่งงานกันแล้วค่ะ ตอนนี้เขาเป็นสามี เขาจะตบตีกับเรายังไงก็ได้ ไม่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นการเอาตัวของเราออกมาจากที่ตรงนั้นก่อน เนาะ ไม่ว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
หรือมีใครที่คอยช่วยเหลือหรือเปล่า ต้อง บางทีเราอาจจะป้องกันตัวเองคนเดียวไม่ได้ ก็ต้องมีทีมของเรา
ค่ะ
แล้วก็พาตัวเองออกมา และที่สำคัญที่สุดคือต้องคุยกันให้ชัดเจนลงไปว่า นิสัยแย่ๆยังไงก็ยังพอว่านะคะ แต่ถึงทำร้ายตบตีเนี่ย
อืม
มันทำ มันไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
วันนี้มันมีข่าวเยอะนะน้องแตง
<chuckles>
มีแบบถึงแก่ชีวิตกันก็มากมาย
ใช่ๆ
เพราะฉะนั้นใครจะไปรู้ล่ะคะว่าไอ้ความอารมณ์รุนแรงของเขาอะค่ะ มันพลาดพลั้งไปรุนแรงขนาดไหนถึงขั้นเราตายได้อะ
ค่ะ
แล้วพอตายแล้วไงอะคะ เขาบอกอ้าวตายแล้ว เผลอไป รุนแรงไป
พลั้งมือ
ขาดสติพลั้งอะไรก็ตามแต่
อืม
แต่เราตายไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้พี่ฝากเผื่อไปถึงทุกคนด้วยเนาะ
ค่ะ
ต้องเอาตัวออกมาจากตรงนั้นและไม่ยอมค่ะ ไม่ว่าจะด้วยวิธีอะไร คือพี่อาจจะไม่ได้รู้รายละเอียดของน้องแตงมากพอ หรือน้องๆคนอื่นๆด้วยนะคะ แต่โจทย์สำคัญสุดของพี่คือเมื่อไหร่ที่ถูกทำร้ายร่างกาย ต้องพาตัวเองออกมาจากตรงนั้นให้ได้
ค่ะ
ไม่ว่าด้วยวิธีอะไรก็ตามแต่
อืม
เราไม่ใช่กระสอบทรายในชีวิตใคร จะไปนั่งแบบทนทนให้เขาทำไปเรื่อยๆ
อืม
มีคนเยอะค่ะที่อดทนแล้วหวังว่าการทนนั้นจะทำให้เขารักเรามากขึ้น
ค่ะ
ไม่มีนะคะ รักไปตบไป รักไปถีบไป
อืม
ไม่มีหรอก คนรักกันเขาไม่ทำร้ายกัน
ค่ะ
นั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการทำร้ายกันเกิดขึ้น อย่าไปหวังว่าจะได้รับความรักที่ดีจากคนคนนี้อีก
ค่ะ นะคะ ย้อนกลับมาเรื่องเวลาอีกครั้ง แต่งงานตอนอายุ สิบเก้า เอาจริงๆก็น้อยนะ
อืม ค่ะ
นะคะ อีกอันนึงคือพอผู้ใหญ่เป็นคนแนะนำให้รู้จักแล้วน้องดันสบายใจ เจอกันไม่เท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่น้องบอก นี่แหละค่ะ ไอการเจอกันไม่เท่าไหร่
อืม
มุมสวยๆของเขาเนี่ย ยังไม่ทันรู้เลยว่า เอ๊ะ มันมีมุมอื่นหรือเปล่า พอตัดสินใจแต่งงานกันไปแล้วยังไงล่ะ
ถึงเวลามีปัญหาผู้ใหญ่ก็ไม่ได้มาช่วยอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ ยังต้องใช้เวลาเสมอค่ะ ไม่ว่าเริ่มต้นจะเจอกันยังไง แต่จะใช้ชีวิตด้วยกัน คนสองคนเท่านั้นที่จะเป็นฝ่ายรู้นะคะ
น้องฟิลค่ะ น้องฟิลบอกว่าคบกันมาสี่ปี
ค่ะ ค่ะ
หลังๆมาเขาเป็นอะไรไม่รู้ ขี้น้อยใจมาก งอนในเรื่องเล็กๆน้อยๆ
อืม
แต่ก่อนไม่เห็นจะงอนเลย
ค่ะ
แล้วครั้งล่าสุดเนี่ยงอนมาหลายเดือนแล้ว ผมพยายามง้อ แต่เขาก็บอกว่าให้ผมรออย่างเดียว รอเท่าไหร่ก็ไม่ยอมหายงอนสักที พี่พอจะมีวิธีรอยังไงไม่ให้บั่นทอนหัวใจไหมครับ
<chuckles> พี่ไม่รู้ว่ามันคือวิธีการรอหรือเปล่า แต่เอาจริงๆอ่ะน้องรู้จักเขามากแค่ไหนล่ะคะ เรื่องที่เขางอน บางทีหนูยังไม่รู้เลยว่า อ้าว ทำไมงอนน่ะ มันดูไร้ประโยชน์ต่อการงอนน่ะ คือ คือการงอนเนี่ย คนงอนก็เหนื่อย คนง้อก็เหนื่อยอะนะคะ แต่แบบ เฮ้ย เขาเป็นไรอ่ะ ทำไมไม่ยอมหายงอนสักที เหมือนเราไม่ได้รู้จริงๆเลยว่าเหตุผลที่เราผิดจนกระทั่งทำให้เขาน้อยใจคือเรื่องอะไร
อืม
แล้วมันจะแก้ยังไงอะน้อง
เออ
ก่อนที่น้องจะหาวิธีการรออะ ถามเขาก่อนได้ไหมว่า เฮ้ย เดี๋ยวเธอจะงอนต่อก็ได้นะ ขอรู้สักนิด
งอนเรื่องอะไรและปัญหานั้นแก้ยังไง
เออ เราจะได้ปรับตัว
แก้ได้ไหม
ค่ะ
ค่ะแก้ปัญหาก่อนให้ตรงจุดก่อน
นะ ใช่ ไม่งั้นแบบมานั่งแข่งอึดรอ รอ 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 ยังไงไม่ให้บั่นทอนหัวใจ น้องคะ คนงอนน่ะ ถ้าเขาไม่รู้ว่าคนง้อ จะง้อวิธีการไหน หรือเขาจะรู้สึกผิดไหมอ่ะ บางทีคนงอนงอนอาจจะรู้สึกจนกระทั่งถึงขีดสุดที่รู้สึกว่า ไม่เอาละ ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกแล้วก็ได้นะ เพราะฉะนั้นการรอที่จะไม่บั่นทอนหัวใจ พี่ว่าอันนั้นน่ะเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน แต่อันนึงคือน้องต้องรู้ให้ได้ก่อนว่า ความไม่ชอบหรืออะไรก็ตามบางเส้นที่เราดันไปแตะเส้นนั้นแล้วทำให้เขาน้อยใจ จะได้รู้ว่าเรายังสามารถปรับปรุงตัว เพื่อทำให้ไม่เกิดการงอนครั้งต่อไปได้หรือเปล่านะคะ ค่อยๆคุยกันก่อนนะ ไม่งั้นจะเหนื่อยทั้งคู่ค่ะฟิล คนง้อก็ เหนื่อยเหนื่อย ผูกขาดการง้อแต่เพียงผู้เดียว คนงอนก็งอนอยู่นั่นงอนจนที่อีกฝ่ายยังไม่ทันรู้เลยว่า
ค่ะ นี่บอกมงอนมาหลายเดือนแล้วด้วยนะ
คืออะไร นั่นน่ะสิคะ
อะไรกัน
ไม่งั้นเดี๋ยวรู้ตัวอีกทีอ่ะ มันจะกลายเป็นว่าเราห่างกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่น้องยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะ
ค่ะ แล้วงอนกันมาก ๆ ห่างกันมาก ๆ เนี่ย
ค่ะ
บางทีมารู้สึกตัวอีกที เออ ดีแฮะ เวลาไม่มีอีกฝ่ายแล้วฉันอยู่ดีดี
สบายใจจัง
อะ เสร็จแล้วสิทีนี้ <chuckles>
นั่นน่ะสิคะ นะลองดูลองดูค่ะ
ค่ะ
ลองเข้าไปคุยกันก่อนนะคะ
ค่ะ
อีกสักหนึ่งคำถามค่ะ น้องใจ
ค่ะ
มีเพื่อนผู้ชายมาจีบหนูค่ะ เราคุยกันได้ สองสาม วัน เขาก็ขอคบ โอ้โห นี่มาแนวเวลาสั้นทั้งนั้น
อืม ค่ะ
หนูตอบตกลงไปค่ะ แรกๆหวานมาก แต่ผ่านมาไม่ถึงเดือน เริ่มทะเลาะกันเกินห้าเรื่อง โอ้โห น้องนับด้วยนะ
อืม
แล้วเขาก็ไม่โทรหาเราเลย เจอกันที่โรงเรียนก็ไม่ทัก จนวันนึงเราไปเจอเขาเดินจูงมือกับผู้หญิงอื่น เราถามเขาว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ขนาดเราเป็นแฟนเขายังไม่เคยจับมือเราแบบนี้เลย วันครบรอบหนึ่งเดือนเขาก็ยังจำไม่ได้ หนูไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ทำไมแค่เดือนเดียวเปลี่ยนไปขนาดนี้
โอ๊ย ถ้าถึงขนาดเขาไปเดินจูงมือกับผู้หญิงอื่น ก็อย่าไปหวัง ว่า เขาจะจำวันครบรอบ หนึ่ง เดือนได้เลยค่ะ
นั่นสิ
ย้อนกลับมาเรื่องเดิมนะคะ ที่เราพูดกันอยู่ ก็คือเรื่องของเวลาเนาะ
ค่ะ
เพิ่งคุยกันได้ สองสาม วันเอง ขอคบแล้วก็ตอบตกลง โอ้โฮน้องขาจะรีบไปไหนกัน
อืม ค่ะ
บางทีนะคะการรีบเริ่มก็เท่ากับการรีบเลิกอะค่ะ
ค่ะ
เริ่มไวมันก็เลิกไวเนาะ ยังไม่ได้รู้จักกันมากพอเลย
อืม
มันไม่ต้องแปลกใจเลยในสิ่งใด ๆ ที่เขาทำ อันเกิดจากการที่เราไม่ได้รู้จักเขามากพอ
ค่ะ
เราไปรีบร้อนคบกับเขาก่อน
อืม
เวลาอันควรที่จะได้ดูเขาให้ชัดเจน เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเขาอยู่
ค่ะ
ๆ ก็ อะ ทะเลาะกัน เดี๋ยวก็เปลี่ยนใจไปจูงคนอื่นแล้ว อันนี้เรื่องปกติมากน้องใจ
อืม
น้องใจอายุเท่าไรนะลูก ไม่ได้บอกอายุมาด้วย
<chuckles> ใช่ค่ะ แต่ว่าในหนึ่งเดือนทะเลาะกันเกินห้าเรื่องด้วยนะคะนั่งนับด้วย
ค่ะ อืม
ทำไมแค่เดือนเดียวเปลี่ยนไปขนาดนี้ เอาคำถามนี้มาถามตัวเองใหม่ ถ้าหนึ่งเดือนยังเปลี่ยนไปขนาดนี้ น้องจะยังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไป
ค่ะ
อันนี้สำคัญสุดเลยนะคะ
อืม
นะ วันนี้เป็นคำถามที่ลงมาในเรื่องของเวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยน แต่เท่าที่ดูเห็นไหมคะว่าเวลายังเปลี่ยนไปไม่เท่าไหร่เลย
ค่ะ
เราตัดสินใจคบกับเขาแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องที่ไม่แปลกอะไรที่ความสัมพันธ์จะจบลงง่ายๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะต้อง
อ่ะใครที่ติดตามฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเจอกันแบบนี้เนอะ ได้เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตคนอื่นกัน
ค่ะ
เออ ไป search หาที่ไหนนะคะพี่อ้อย
นะคะ ก็เข้าไป search ในพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นี่แหละ ยังมีอีกหนึ่งพอดแคสต์ของเราค่ะ พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว
ค่ะ อืม
อันนั้นเนี่ยจะเป็นการที่เราจะมีแขกรับเชิญ ก็คือผู้คนที่ส่งคำถามเข้ามาแล้วเรามานั่งคุยกันจะๆนะคะ ก็เป็นอีกรายการหนึ่งที่น้องๆสามารถที่จะเข้าไปฟังในพอดแคสต์ได้ด้วย ก็ search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว เรียนรู้วิธีคิดไปพร้อมๆกันนะคะ อยากชวนให้ลองฟังนะ จะ search ใน Apple Podcast หรือในแอป Podcast ที่มีอยู่แล้วก็ได้นะคะ search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว
ค่ะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ
ค่ะ ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode นี้แล้ว ใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะ ทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ